สวัสดีครับ ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับที่เรา พูดถึงเรื่องของ Drive Uploader นะครับ ตามตามคลิปนี้นะครับ ซึ่ง เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ ที่ข้างล่าง นะครับเราพูดถึงเรื่องของการที่เราจะ นำ Google Site มาสร้างเป็นเว็บไซต์สำหรับ รับส่งงานส่งการบ้านนักเรียนแม้กระทั่งจะทำมาเป็น เว็บไซต์สำหรับ หนังสือราชการภายในของโรงเรียนแบบง่ายๆนะครับโดยใช้ Google Site และก็ Drive Uploader นะครับเป็นตัวช่วย สำหรับวันนี้เราจะมาพูดกันถึงเรื่องของ การวาง ระบบ Google Site ว่า เราจะวางยังไง นะครับ ก่อนอื่นก็เข้ามาที่ บัญชีของเราที่เราต้องการที่จะสร้าง นะครับ บัญชีของเราที่เราต้องการจะสร้างวิธีการง่ายๆแล้วก็ผมนิยมใช้ก็ คือให้เข้ามาที่ Drive นะครับ ให้เข้ามาที่ Drive แล้วก็สร้างโฟลเดอร์ ใหม่ขึ้นมานะครับเอาโฟลเดอร์นี้อาจจะบอกว่าเป็น เว็บ ส่ง การบ้าน เอาเป็น เว็บครู สอนดีนะครับ เราสร้างโฟลเดอร์ไว้เพื่อที่เราจะจะได้เก็บ งานเก็บเว็บไซต์ของเราไว้ในนี้ ดับเบิลคลิกเข้ามายังโฟลเดอร์เว็บครูสอนดีนะครับจะเลือกใหม่ก็ได้แต่ว่าทางลัดได้ง่ายที่สุด ที่นิยมคลิกขวาก็คือ คลิกขวาเลือกเพิ่มเติม เลือกเพิ่มเติมแล้วมาเลือก Google Site นะครับ ระบบก็จะ เปิดหน้า Google Site ขึ้นมา ใน อี พี นี้นี่จะ ยังไม่พูดในรายละเอียดของวิธีการสร้าง Google Site นะครับเพราะว่า ก็มี หลายท่านได้ ทำคลิป สอนวิธีการสร้างเว็บไซต์ด้วย Google Site ตัวใหม่ กันเยอะแล้วนะครับก็ ลองลองค้นดูหรือยังไงก็คอมเมนต์ ข้างล่างนี้มาเลยก็ได้นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับเอาไว้ง่ายดีกว่าเพื่อให้เห็นชัดเจนก็คือ ตั้งชื่อเว็บตามใจชอบนะครับเว็บครูสอนดี ก็ได้หรือนะครับ หรือ ถ้าเราต้องการที่จะให้เว็บนี้มีหลายๆหน้านะครับ เว็บนี้มีหลายๆหน้า ควรตั้งชื่อเว็บข้างบนเป็นครูสอนดีไว้ แล้วตรงนี้ให้เป็น หน้าแรก ของเว็บไซต์นะครับ นี่คือหน้าแรกของเว็บไซต์ เสร็จแล้ว เราสร้าง หน้าขึ้นมาอีกนะครับเราสร้างหน้าขึ้นมาอีก นะครับ ใช้วิธีการ ทำซ้ำเว็บเลยดีที่สุดนะครับ เว็บนี้นี่ เป็น คณิตศาสตร์ ปหนึ่ง คลิกเสร็จสิ้นนะครับแล้วก็มาแก้ไขหน้ามันซะเป็น คณิตศาสตร์ปหนึ่ง เราอาจจะเปลี่ยนพื้นหลัง ใหม่ นะครับให้มันแตกต่างกัน เปลี่ยนพื้นหลังเอาคณิตศาสตร์อ่ะเรียกตัวนี้ซะง่ายๆอ่า ให้มีความแตกต่างกันจากจากหน้าแรกนะครับนี่หน้าแรกนี่หน้าคณิตศาสตร์ปหนึ่งลองทำอีกสักเป็น อีกตัวนึง ทำซ้ำหน้าเว็บ เป็น คณิตศาสตร์ปสอง อ่า ถือว่าเสร็จสิ้น ทีนี้ นะครับมาถึงขั้นตอนที่ ที่เราจะสร้างลิงก์ จากคลิปที่แล้วนะครับคลิปที่แล้ว มาดู มาดูตรงนี้ ส่งแผนการสอน ส่งหนังสือราชการ ส่งแผนปหนึ่งสมมุติว่าเอาลิงก์นี้ สมมติว่าเรา เป็นคณิตศาสตร์ปหนึ่งนะครับสมมติว่าตรงนี้เป็น ลิงก์คณิตศาสตร์ปหนึ่ง ก็ขออภัยที่อาจทำให้สับสนแต่ตรงนี้ก็คือ เอาเป็น วิธีการสร้างลิงก์นะครับ สร้างลิงก์ตรงนี้นะครับ เราก๊อปลิงก์มาแล้วเราก็แทรกลิงก์ เราก็วางลงไป แล้วเราก็ใช้ นะครับ เอาอย่างคณิตศาสตร์ปสองนะครับ ลองเอาลิงก์นี้ คณิตศาสตร์ป สอง ผมเอาลิงก์ของหนังสือราชการมาวาง เพื่อจะแสดงให้ ให้เห็นว่าเออเราเราสร้างลิงก์กันยังไง คณิตศาสตร์ป สอง ตอนนี้เรายังไม่ได้แก้อ่าเป็นป สอง ใช่ไหม อ่าป หนึ่ง ป สอง ป สอง ก็สร้างลิงก์เช่นเดิมนะครับ คลิก คณิตศาสตร์ป สอง เนี่ยในในในลิงก์นี้นะครับจะเป็นลิงก์สำหรับ นักเรียน มาคลิกลิงก์นี้นะครับแล้วก็จะอัปโหลด งานขึ้นมาส่ง นะดูก่อนนิดนึงนะครับคณิตศาสตร์ป สอง ผมเอาโฟลเดอร์หนังสือราชการสมมุติว่าเราต้องการที่จะแสดง นะครับ ที่จะแสดง สิ่งที่นักเรียนส่งขึ้นมานะครับขอยกตัวอย่างง่ายตรงนี้ เราก็เอามาเลือก ตัวนี้ สมมุติว่าผมจะเอาหนังสือราชการตัวนี้มาแทน นะครับมาแทน เพราะนั้นถ้าสมมติว่า มี คนส่งงานเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างที่นักเรียนส่งงานเข้ามาเรื่อยๆมันก็จะมี ไฟล์ ขึ้นมาให้เราโดยอัตโนมัติโดยที่เราไม่ต้อง ทำอะไรนะครับเดี๋ยวจะลอง ลองเผยแพร่แล้วก็ ดูซิเอาชื่อเว็บ ชื่อเว็บเป็น T E S T ตัวนี้พยายามหาชื่อที่มันสามารถใช้ได้นะครับใช้ได้ก็ เลยตัวนี้ผมตั้งไปมั่วๆนะครับ เพื่อไม่เสียเวลาคิดหา ตัวอักษร กำลังเผยแพร่ ดูสิ ว่า ถ้าเผยแพร่จริงๆแล้วมันจะเป็นยังไง ตรงนี้ออกมาก็จะโชว์ขึ้นมาพอนักเรียนส่งงานมาอีกก็จะ เพิ่ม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 ขึ้นมาให้ให้เห็นได้ว่าเป็นงานอะไร ครูก็สามารถ เอาไปตรวจได้ นะครับนี่คือการโชว์เราจะโชว์ก็ได้ไม่โชว์ก็ได้นะครับขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์ในการสร้างเว็บ แต่ในคลิปนี้นี่เราต้องการที่จะบอกว่า เราจะสร้างลิงก์สำหรับนักเรียนป สอง มาอัปโหลดงานคณิตศาสตร์นะครับ โดยที่เราแนะนำนักเรียนให้รู้จักเว็บไซต์นี้ที่เราสร้างขึ้น และแนะนำว่าถ้าจะส่งงานป สอง ให้คลิกส่งตรงนี้นะ ทดลองดูนะครับ คลิกส่งปุ๊บ อ่ามันก็จะเข้ามาหน้าไฟล์อัปโหลด บังเอิญผมไม่ได้ทำลิงก์ให้มันสอดคล้องกันหนักนะครับ เพราะว่าไม่ได้วางแผนในการที่จะมาทำแบบนี้นะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ถือว่านี่คือวิธีการอัปโหลดและการแสดงผลนะครับ ลองลองอัปโหลดดูอีกสักตัวหนึ่งนะครับ ขอเป็นคำสั่งแต่งตั้งพี่เลี้ยงประมาณนี้ดูนะครับ ว่ามันจะไปโชว์ให้เรายังไงตรงนั้นนะครับ รอแป๊บหนึ่งมันอาจจะใช้เวลานิดนึง เพราะว่าจาก Drive Uploader ตรงนี้ มันก็จะวิ่งเข้าไปยัง Google Drive ของเรานะครับ จาก Google Drive ของเรา มันถึงจะวิ่งมายังเว็บ Google Site นะครับ มาดู Drive ของฉัน หนังสือราชการรออนุมัติตัวนี้มาแล้วนะครับ ตรงนี้มาแล้ว เสร็จแล้วมันวิ่งเข้ามา Google ได้แล้ว ก็มาดูที่ไซต์นะครับ ดูที่ไซต์ว่ามันจะวิ่งมาที่ไซต์ไหม refresh นิดนึงนะครับตัวนี้มันก็จะลิงก์ขึ้นมาให้เราทันที เพราะฉะนั้นนักเรียนป สอง ถ้าเราดูตามคลิปนั้นแล้วเราออกแบบทั้ง Google Drive กับ Google Site ให้สอดคล้องกัน นักเรียนก็จะเข้ามาส่งงานในตรงนี้ได้ทันทีนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ